สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วนะคะตามสัญญาเช่นเคย จะพาทำกลีบดอกไม้ดอกนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราได้ เม็ดข้าวโพดตัวนี้แล้วได้เกสรตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะมาพาใส่กลีบดอกไม้นี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวพาทำนะคะ เราก็ ล็อกโซ่ไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มต้นที่โซ่หนึ่งตรงนี้นะคะ ในระหว่างเม็ดข้าวโพดนะ ดึงมาค่ะ นี่นะพอ ต่อไหมเสร็จแล้ว เราก็จะถักโซ่ไป6โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6ข้ามไป2ดอกนะคะ1ดอก2ดอกแล้วก็ ลงในระหว่างเม็ดข้าวโพดนี้นะคะ แล้วก็โซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วก็ลงไปเว้นไว้2เม็ดข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6เว้นไว้2เม็ดข้าวโพดแล้วก็ลง X ลงติดเลยค่ะ1 2 3 4 5 6เว้นไว้2เม็ดข้าวโพดแล้วก็ X ลงเลยตรงโซ่หนึ่งที่เราเว้นไว้นะคะ ในระหว่างเม็ดข้าวโพดนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะเว้นไว้2เม็ดข้าวโพด1 2 3 4 5 6ลงสุดท้ายแล้วนะคะ X เลยค่ะเหมือนเดิมค่ะ X เลย มันก็จะได้ลักษณะนี้นะคะโดยที่เราจะได้ทั้งหมด6ช่วง6ช่องโซ่นี้นะคะ1 2 3 4 5 6นะ ทีนี้เราจะทำกลีบดอกไม้ กลีบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนห่วงมาก่อนค่ะเลื่อนห่วงมา โดยการใช้ X นี่แหละค่ะ นะคะ เสร็จแล้วขึ้นต้นด้วยโซ่10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พันหัวเข็ม ให้เว้นไว้3โซ่นะคะลงในโซ่ที่4 1พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ2 3 4 5 2ช่องสุดท้ายก็คือ พันหัวเข็มเป็น ดึงรวบนะคะเป็นตัว T แล้วก็ X ค่ะ X ในโซ่สุดท้าย เสร็จแล้วเราก็จะมา X ในโซ่6ของเรานี่นะคะ แล้วก็ถักโซ่1พลิกกลับค่ะ พอพลิกกลับแล้วพันหัวเข็ม เราโซ่1ตรงนี้เราเว้นไว้นะคะเว้นไว้1โซ่แล้วก็ใส่ในโซ่ที่2ดึงผ่านนะคะเป็นตัว T แล้วก็ถัก F ขึ้นไปจนสุดเลยค่ะ ลองดูนะคะไม่ยาก นะคะ สุดท้ายก็ลงตรงนี้ แล้วก็โซ่2ค่ะ พลิกกลับมา แล้วก็ถัก F ลงไปค่ะ ช่องต่อช่องลงไปเลย อันนี้นะคะพันหัวเข็มถักตัว T ค่ะ ในช่องนี้นะ ดึง แบบนี้นะคะ แล้วก็ X ลงในช่องนี้ค่ะ แล้วก็ X ลงในโซ่6นี่ค่ะ อีกรอบนะคะ โซ่1แล้วก็พลิกกลับชิ้นงานเราพันหัวเข็มเว้นไว้โซ่ที่1นี่เว้นนะคะแล้วก็มา ลงในช่องที่2ถักเป็นตัว T แล้วก็ตัว F ถักให้สุดเลยค่ะ อีกอันนึงนะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ พลิกกลับ ลง F ลงไปค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็พันหัวเข็มนะคะลงตรงนี้นะคะ เราจะ จิกแค่ไหมเส้นเดียวนะคะเส้นด้านหลังค่ะ ก็เป็นตัว T แล้วก็ X ในช่องนี้ ดึงรอดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ X ในโซ่6นี้นะคะ เราได้แล้ว1กลีบนี้นะคะ แล้วก็โซ่1เลื่อนห่วงมาค่ะมาช่องโซ่ถัดมา เริ่มใหม่นะคะ อีกกลีบหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราใช้10โซ่นะคะ พันหัวเข็มลงในช่องโซ่ที่4เราเว้นไว้3โซ่นะคะเป็นหลักแรกอันหนึ่ง 2 3 4 5 6ตัว T ค่ะ แล้วก็ X แถวนี้เราจะมีทั้งหมดเนี่ย10หลักนะคะ8หลักค่ะ รวมทั้งโซ่3นี้ด้วย แล้วก็ X ค่ะ X ในช่องโซ่6นี้นะ แล้วก็โซ่1พลิกกลับ พันหัวเข็มเว้นไว้1โซ่ ลงโซ่ที่2ก็คือลงเป็นตัว T อย่างนี้นะคะ ดึงรวบเลย2 3ถักไปจนสุดเลยค่ะแถวนี้มันจะมี1 2 3 4 5 6 7แถวแรก8 7แล้วก็8แล้วก็7อย่างนี้นะคะมันจะสลับกันไป แล้วก็โซ่2โซ่2นี่นะเป็นหลักที่1นะคะ แล้วก็ F ลงไปค่ะ1 2นับ F 1 F ที่2 F ที่3 F ที่4 F ที่5พอถึงอันสุดท้ายนะคะ พันหัวเข็มมันจะมีเส้นตรงนี้นะคะเราดึงเราจิ้มแต่เส้นด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นตัว T แล้วก็ตรงนี้ดึงลอดผ่านไปค่ะเป็นตัว X แล้วก็จิ้มลงในโซ่6ของเรานี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็โซ่1พลิกกลับ นะพลิกกลับค่ะ พันหัวเข็ม เป็นตัว T แล้วก็ถัก F ส่วนท่านใดที่จะให้กลีบยาวๆออกไปก็สามารถเพิ่มโซ่ได้นะคะ จาก10ก็จะเป็น12 15หรือถึง19ก็ยังได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ นี่ค่ะโซ่2พลิกกลับเหมือนเดิมค่ะทำกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบดอกไม้ ที่เป็นมนๆแบบนี้ค่ะ กลีบนี้ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมากเลย ลองทำดูนะคะ อันนี้ก็เป็นตัว T นะ พออันสุดท้ายนี่ก็จิ้มลอดผ่านไปเลยค่ะ เป็น X ลงตรงนี้ ได้แล้วนะคะ 1 2 3 4 5กลีบที่2ของเรามาแล้ว เราจะเลื่อนไปกลีบที่3นะคะ โซ่1ก่อนแล้วก็เลื่อนมา นี่ค่ะ แล้วเราก็ขึ้นต้นโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิมทุกกลีบเลย ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำเหมือนเดิมเหมือนกันทุกกลีบเลยนะคะ แล้วก็ X แล้วก็มาติดกับโซ่6ของเรา แล้วก็โซ่1แล้วพลิกกลับ แล้วก็พันหัวเข็มทำเป็นตัว T โดยเว้นไว้1ช่องนะคะ1โซ่ แล้วก็มาตัว F F ไปให้สุดเลยนะคะ อีกอันหนึ่งค่ะ ตรงนี้มันจะได้เสมอกันนะ แล้วก็โซ่2พลิกกลับ แล้วก็ถัก F ลงไปค่ะ เหลือ2ช่องสุดท้ายก็จะเป็นตัว T T นะคะ ดึงรวบแล้วก็ตัว X เนี่ยค่ะ แล้วก็ X อีกครั้งหนึ่งในช่องในโซ่6โซ่1พลิกกลับ ตัว T แล้วก็ F ไปให้สุดเลยนะคะ ด้านบนอีกอันหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเสมอกัน แล้วก็โซ่2พลิกกลับ จะนับหลักก็ได้นะคะ ก็จะมี8หลัก7หลัก แถวหนึ่ง7แถวหนึ่ง8มันจะสลับกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมากกว่ากันนิดหน่อย หรือว่าเราถักเกินไปมั่งอะไรก็ ปล่อยได้นะคะ ไม่ได้บังคับต้องให้เท่านี้เท่านี้ แล้วแต่ความชอบของเราแล้วแต่เทคนิคของใครของท่านนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พันหัวเข็ม ก็กลีบอันนี้เราก็จะ เราอยากได้กลีบยาวๆกว่านี้เราก็เพิ่มโซ่ไปนะคะ เพิ่มโซ่ไปได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่อันนี้ฝนทิพย์ต้องการ เอาขนาดนี้ ก็เลยใช้แค่โซ่10โซ่หนึ่งพลิกกลับ ตัวที แล้วก็ ถักตัว F ไปจนสุดเลยนะคะ แล้วทุกกลีบเนี่ยเราก็จะทำซ้ำๆเหมือนกันหมดทุกกลีบเลยค่ะ อันสุดท้าย แล้วก็โซ่สอง แล้วเราก็พลิกกลับมา แล้วก็ถักลงไปค่ะ สองช่องสุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะดึงแค่เส้นด้านหลังก็จะมีให้เกี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นตัว T แล้วก็ตัว X ไอตัว X เนี่ยเราจะ สอดลอดห่วงไปเลยนะคะแล้วก็มา X อีกครั้งหนึ่งตรงที่โซ่6เพื่อติดกันอย่างนี้ แล้วก็โซ่1พลิกกลับค่ะ อันนี้เราเว้นไว้นะคะโซ่นี้เรายังไม่ลงเรามาลงอันที่สองก็คือทำตัว T ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะไม่ซับซ้อนอะไรนะคะง่ายๆ นี่นะคะ อีกนิดนึงค่ะใกล้เสร็จแล้ว ดอกหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะ ถ้าคนที่ถักไวๆก็แป๊บเดียวเองอะค่ะ แต่อันนี้ฝนทิพย์ ไม่ใช่เป็นคนถักไว <laughs> งุ่มง่ามไปนิดนึงทำตามสภาพอะค่ะ ก็จะถักไปเรื่อยๆ นะคะ ตรงนี้ก็พันหัวเข็มก็ถักตัวทีนะคะ เนี่ยเราจะจิกตรงนี้นะคะ นิดนึงเนี่ยค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วก็ X ลงนี่ ลอดห่วงไปแล้วก็เอามาติดกัน ได้กี่กีบแล้วเนี่ย ได้4กีบแล้ว โซ่หนึ่ง เลื่อนห่วงไปช่องถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่10 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ แล้วก็ลงช่องที่4เว้นไว้3โซ่นะคะ ถักลงไปเลยค่ะ 2ช่องโซ่สุดท้ายนี้นะ เนี่ยแล้วก็ตัว T ก่อน แล้วก็มา X ทุกกีบเราทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ แล้วเราก็มาเกี่ยวติดกับโซ่6ของเรานี้ แล้วก็โซ่1แล้วเราก็พลิกชิ้นงานนะคะ ถักย้อนขึ้นไปพันหัวเข็มก่อน โซ่นี้เว้นไว้ แล้วก็มาลงตัว T ตรงโซ่ที่2นะคะ ในช่องที่2เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ จำง่ายทำง่ายด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาพาทำใบไม้นี่ทีนะคะ คือเคยลงให้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ มันยังไม่กระชับดีนะ มาเดี๋ยวจะพาทำใบไม้แบบนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะปรับให้มันง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะ เราได้ดอกนี้แล้ว แล้วก็ไปหาดอกอื่นๆใส่อีกก็ได้ เป็นดอกเล็กดอกน้อย ประกอบกันไปนะคะ หรือเราจะใช้กลีบอื่นก็ได้นะคะ กลีบดอกไม้กลีบที่ไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ค่ะ โดยที่เราใช้เกสรแบบนี้ แต่เราเอาไปเลือกกลีบอีกแบบหนึ่งก็ได้ จะเป็นกลีบแหลมๆหรือกลีบโค้งๆหยักๆอะไรก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เราไปดัดแปลงต่อยอดได้ค่ะ แล้วโซ่2เราก็พลิกกลับเหมือนเดิม นะคะ เราจะเหลือกลีบสุดท้ายแล้วนะ ดอกหนึ่งก็ไม่นานนักอะค่ะ โซ่หนึ่ง เลื่อนห่วงมาค่ะ นี่นะ แล้วก็ขึ้นโซ่10เหมือนเดิม 3 4 5 6 7 8 9 10เราทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้กลีบสุดท้ายแล้ว ดอกหนึ่งอันนี้เราจะมี6กลีบนะคะ ตัว T แล้วก็ตัว X แล้วก็ X ติดกันในช่วงโซ่นี้ โซ่หนึ่งพลิกกลับมา พันหัวเข็มถักตัว T แล้วก็ถัก F ขึ้นไปค่ะ รอบนี้เราไม่มีตัว X นะคะ ในกลีบเนี้ยค่ะ ทำไมนะ ไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็โซ่สอง พลิกกลับชิ้นงานเรานะคะ พลิกมาค่ะ แล้วถักลงไปเลย นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ ง่ายแล้วก็สวยด้วยถูกใจ นะคะ ตัว T ค่ะ T นี่ แล้วก็ X X ลงตรงนี้ แล้ว X ลงในช่องโซ่นี้ โซ่หนึ่ง เวลาเราถักนะ เราจะใช้ อะไรนะ จิ้มตรง โซ่ ตรงโซ่ที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ จิ้มด้านหลังนะ เราไม่จิ้มทั้งหมดนะคะ ลืมบอกนะ ขอโทษทีค่ะ เนี่ย เราจะจิ้มด้านหลังนี้อย่างนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านหลัง จิ้มเส้นเดียวค่ะ โซ่สองพลิกกลับ สุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว T แล้วก็ X ดึงลอดผ่านไปเลยนะคะ แล้วก็ X อีกทีหนึ่ง เราได้ครบ6กลีบแล้ว ทีนี้เราก็จะมาซีติดกันตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ซีติดกันตรงนี้ ซีติดกันแล้วเราทีนี้เราจะเก็บริมแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้มีมิติแบบนี้ค่ะ นะอันนี้คือเก็บริมแล้วแบบนี้ แล้วเราก็จะเก็บริมให้ดูหนึ่งกลีบนะคะกลีบต่อไปแล้วก็สามารถทำได้ ก็เก็บริมนี่ก็ง่ายๆค่ะโดยทั่วไปก็จะใช้โซ่หนึ่งก่อน แล้วก็จิ้มลง แล้วก็ดึงลอดผ่านมาแล้วก็โซ่หนึ่ง จิ้มลงดึงลอดผ่านมาค่ะ หรือจะเก็บแบบใช้ตัว X ทั้งหมดก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันอันนี้แล้วแต่ชอบ หรือจะถักถอยหลังก็ได้ แต่นี่ฝนทิพย์ว่ามันยุ่งยากเกินไปสำหรับฝนทิพย์นะคะ ก็เลยจะเอาง่ายๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จิ้มไปช่องต่อช่องเนี้ยค่อยๆไล่ไปเลยนะคะตามความ พอใจของเราค่ะ ไม่มีผิดนะคะอันนี้ จะลงช่องไหนจะลงไปรูไหนก็ ปล่อยเขาตามสบายเลยค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปเรื่อยๆของเราเนี้ย เก็บออกมาแล้วมันก็จะสวยงามตาม ความต้องการของเรานะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็จิ้มดึงลอดผ่านโซ่หนึ่ง จิ้มดึงลอดผ่านไปเนี่ยค่ะ มันก็จะมีที่ให้เราจิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยตลอดเลยนะคะ จิ้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจิ้มเสร็จแล้วก็ดึงลอดผ่านแล้วก็โซ่หนึ่ง ที่สำคัญห้ามลืมโซ่หนึ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดเป็นโซ่หยักๆหยักๆเล็กๆขึ้นมาสวยค่ะ เนี่ยไม่ยากเลย แล้วก็โซ่หนึ่ง ตรงกลางนี่เราก็จิ้มไปตามรูของเขานั่นนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยเราก็จิ้มไปเรื่อยๆนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนครบ6กลีบแล้วก็ รวบห่วงแล้วก็ตัดไหมเหมือนเดิมนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวฝนทิพย์ทำให้ดู2กลีบนะ เพื่อที่ วิดีโอมันจะได้ไม่ยาวเกินไป นะคะจิ้มไปเรื่อยๆค่ะ จิ้มลงตามเนี้ยค่ะ มันก็จะมีที่ให้เราจิ้ม นะคะเวลาเราเก็บริมแล้วมันก็จะดูงานเรียบร้อยขึ้น บางอย่างก็ฝนทิพย์ก็จะใช้งานดิบเลยคือไม่เก็บริม บางอย่างก็เก็บริม มันก็แล้วแต่ อารมณ์ณตอนนั้นนะว่าเราอยากได้งานแบบไหนอะค่ะ เนี่ยค่ะ พอถึงตรงกลางก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิม แล้วเราก็จิ้มแล้วก็ดึงลอดผ่านมา แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็จิ้มขึ้นมา เนี่ยค่ะ จะเรียกว่าดอกอะไรดี อันนี้เก็บริมแล้วนี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บริม ก็เดี๋ยวเราจะทำต่อกันไปให้จบเลยนะคะ แต่วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการถักดอกไม้ดอกนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ